อืม เพราะผมเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับ อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้น
Damn you, old man.
บ้าจริงตะแก่เอ้ย
Hey, I saw something shine at the base of Shin's arm.
บอกว่านายเห็นไหมเรา จะเล่นกันที่ส่วนแขนนะ
I reckon it's a weak spot.
ปิด ปิดเปิดตัดฉาก เออ
Sin's pulling us in!
บอกว่าซินมันจะดึงเราเข้าไป
Back inside!
ทุกคนกลับเข้ามาเร็ว เอา flare ไปซะ หมื่นห้า ไม่แรงมากแต่แรงอยู่ มันคือกบบินได้ มันคือปลาวาฬนะ แรงเวอร์ ไม่แรงก็แปลกอะ
Closer! Go closer!
เข้าไป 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 ต้องฟาร์ม ต้องฟาร์ม ต้องฟาร์มหน่อยหนึ่งไม่นั้นสู้ไม่ได้นะครับ ค่อนข้างจะโหดมากนะ ยูนาเลสกา โกง ไม่เข้า turn มันเลย ชิน ตี turn ไหนก่อน <laughs> คุณวัดดูยูมีสวัสดีนะครับ เอ้ย ช่องจริงป่ะเนี่ย วัดดูยูมี ยูนาเลสกาตึงมือมาก มันต้องฟาร์มนิดนึงอ่ะ
Here goes! Everyone, hold on to something!
อ้าวแหละทุกคน
Here we go!
รอก่อนนะ สักครู่หนึ่ง กำลังจะเริ่มปืนใหญ่นะครับ ที่ฉากนี้ละ ที่ฉากนี้ละใช้ได้ เอช พี Sphere damage แรง บอสหนีหมดอะ
Got it!
จัดไปเรียบร้อย
Couldn't have done it without you! All right! Everyone look sharp! Time to hit the other side!
บอกว่าทุกคนก็ ระวังตัวไว้นะจัดการมาอีก
Easy for you to say!
จัดการมาอีกข้างหนึ่งเลย นึกถึงตอนสู้กับยูนาสกาล่างสุดท้ายเปิดมาเมกาเดทงงเลยตายหมด เอ้ย In your head a zombie เอาเข้าไป บาฮามุดรับจบ ผมตั้งชื่อให้แล้วบาฮามุดรับจบนะครับป้าบเดียว หลับทุกตัวนะครับต้นช่วงนี้ครับ Sin ได้ตีอย่างรอไม่ทัน ไม่ได้ตีครับ Sin ไม่ได้ตีนะครับ เคยโดนสวนกลับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไหม ยังไม่เคยโดนเลย ยกเว้น Dark Aeon อะ Impulse บาฮามุดรับจบ เจ็ดหมื่นเก้า บาฮามุดรับจบ โดนประจำ มีใครสงสัยเรื่อง damage ไหมครับ เดี๋ยวผมเปิด sphere board ให้ดู มีใครสงสัยเรื่อง damage อีกไหม
Ito! Ina! Where next?
ที่ไหนต่อแล้วครับพี่
Deku-chan.
Fred? Farija Umo Pakia!
เหมือนมันจะล้มไปแล้วนะ
Pidrashike, Deknuga!
Tedridlitpa!
The main gun's busted!
ใช้นัก
All right, back inside. Time for another plan.
ใช้ โดจิโบใช่ไหม
No, we're going in.
เราจะเข้าไปข้างใน
Every blitzer knows. When you got the ball, you gotta score.
บอกว่าทุกถ้าเราได้บอลแล้วเราต้องทำคะแนน
Go, go, go!
Hey, star players first.
เราต้องเก็บสมุดแปลภาษาให้ครบใช่ไหมถึงจะฟังออก ใช่ครับ ต้องเก็บไออัลเบิร์ตพาลเมอร์นะ ใช้วุนแปลภาษาของเทเลมอนก็จบแล้ว เออ นั่นน่ะสิ <laughs> มันไม่มีไม่ใช่เหรอ ยูน่าก็ปาไม้เท้าทิ้งไปแล้วนะ เออ นั่นแหละ ภาคสิบขีดสองอ่ะ เวทมนต์ไม่ใช่คนคอนคือคำตอบนะครับ แรงโคตร เดี๋ยวผมเปิดดู ภาคสิบเอ็ด ภาคสิบเอ็ด ไม่ภาคสิบขีดสองภาคสิบขีดสองผมอยากรู้จังยูน่าตีเท่าไหร่ สี่พัน ติด auto test กันทุกคนใช่แล้ว เฮ้ย อารอนเท่าไหร่วะ ดูอารอนนะ อือหือหมื่นสาม คุณโอเว่นกวางสวัสดีนะครับ Damage เกินนะครับ ตีสบายเหมือนมอนเริ่มต้นเลย ทำดาบไปแล้วเหรอครับ น่าจะไปแล้วมั้ง ทำดาบ ทำดาบของอารอนกับ อ่ะกับยูน่าทำได้แค่สองคนเอง ถ้าเราจ่ายเงินโยจิโปฟันสามารถ one hit ได้ทุกตัว ถ้ามันใช้ท่าซัมมันโต one hit ทุกตัวครับ แม้กระทั่ง พีแนนตัวสุดท้ายโดนหมด กว่าจะแรงผ่านอะไรมาเยอะ <laughs> เออใครสงสัยในความแรงบอก เดี๋ยวผมให้ดู sphere board <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู sphere board เอ่อ remaster ครับ อันนี้ตัว เอช ดี remaster นะครับ คุณปิงอันสวัสดีนะครับ มาช้า มาปกติ มาปกติ ผมเปลี่ยนเวลามาแล้ว ไปเลย
Yeah! I'm coming for you, Dad.
ฉัน ฉันมาแล้วนะพ่อ จะนอนแล้วบาย ฝันดีครับ ฝันดีครับ อ่า คุณเต้เต้ยสวัสดีนะครับ ไม่เคยกด ตอนนี้มาสี่ทุ่มเลย เอ่อ ช่วงนี้ก็จะมาตอนสี่ทุ่มครับผม เพราะว่ามีการขยับ เวลา ของผบเล็กน้อย ถึงไหนแล้ว เอ่อ สู้กับ Sin นะครับ คุณเฟรมขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับ อ้าวระยะระยะไม่พอ ผมว่าเอายูน่ามาเลยดีกว่า ไม่ไม่มันนอกระยะ นอกระยะ มนอสูรออกมาได้ บาฮามุดดีกว่าบาฮามุดรับจบนะครับ ระยะมันไม่ถึง คุณคัสซูรุสวัสดีนะครับ ใกล้จบแล้วปะครับ เอ่อก็เราอยู่เนื้อหาท้ายท้ายเกมแล้วนะ ต้องต่อ สิบ จุดหนึ่งด้วยนะ ไม่หมายถึงว่าไอ้นี่ไง สิบขีดสองอะ ไม่ได้เก็บเกรดโอ้ ใช้โยจิมโบแล้วงัดเงิน <laughs> ยัดเงินให้หมด หมดแล้วไปทำอะไรฮะ เดี๋ยวเงินหมดเงินต้องใช้เยอะอยู่ Impulse แค่นี้สองทีก็พอแล้ว ด่านใน ด่านนี้ฝันร้ายของผมในตอน speedrun ใช่คือถ้าเราล้มมันไม่ได้ก่อนที่เกจ overdrive มันจะเต็มอ่ะถ้าเกจมันเต็มเมื่อไหร่คือจบไง ผมก็เลยปิดมันเลยดีกว่า คุณอาริสสวัสดีนะครับ พ่อมาอะไรชื่อ <coughs> ชื่อเจษป่ะชื่อเจษครับ คุณปอนคุงเอสเคนเนดีขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมชนะมันเพราะยูเจโยจิมโบ นะครับ ฮะ เจ็ด เค ชื่อ เจ็ด เค อ้าวไม่เมื่อวานสู้แค่ส่วนปีก เมื่อวานสู้แค่ส่วนปีกนะครับ ส่วนตัวเพิ่งมาสู้วันนี้ ไวจัง <coughs> บาฮามุดรับจบ ส่วนหางอะไม่ไม่ไม่มีส่วนหางนะครับ <laughs> เป็นเกมภาพสวยสุดในยุคนั้นเลยคุณเฟิร์สสวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับ คุณอาทิตย์สวัสดีนะครับคุณจิรวัฒน์ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ว่าแย่จากไม่มีส่วนหาง เออเราก็สงสัยนะว่า เออ ตกลงยูเยวอนคือใครครับ ยูเยวอน ยูเยวอนเป็นพ่อของยูนาเลสกา ข้อมูลครับ ถ้าใส่อาวุธจับเบคิงเบฮมอส จะ ไม่ใช้เมมุใส่ต่อตัวตีได้เลย ใช้ เป็น cutscene ที่สวยสุดในยุคเพย์สองเนี่ย มันคือตัวหมัด <laughs>